สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำเกี๊ยวไส้หมูเด้งค่ะ ค่ะ ก็จะมีหมูสับ มีแครอท มีน้ำตาล มีสามเกลอ มีผงฟู มีซอสปรุงรส มีผงปรุงรส ซอสหอยนางรม แป้งข้าวโพด นี่คือส่วนไส้นะคะ ส่วนน้ำจิ้มก็จะมี น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู พริกจินดา ซอสพริก กระเทียม เกลือ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย แล้วก็แผ่นเกี๊ยวนะคะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ จากนั้นนำหมูมาบดค่ะ ใส่มันไปสักเล็กน้อยนะคะ ใส่มันหมูไปสักเล็กน้อย เราจะบด2รอบนะคะ ใส่แครอทลงไปค่ะ เนื่องจากเครื่องบดเล็กนะ จากนั้นก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ สามเกลอค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงฟูค่ะ เราจะปั่น2รอบนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำแข็งแล้วก็น้ำเย็นค่ะ เพื่อให้หมูเราเด้งนะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปปั่นค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หมูก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นั้นเราก็จะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเจียวกระเทียมค่ะ เราจะเอาน้ำมันกระเทียมเจียวด้วยนะคะ เราก็ใส่น้ำมันเยอะหน่อย ค่ะ คนไม่หยุดมือค่ะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะ คนไม่หยุดมือ ค่ะ พอเหลืองประมาณนี้เราก็จะพอแค่นี้เลยค่ะ ตักแยกไว้นะคะ ระหว่างน้ำมันกับกระเทียมนะ เพราะเราจะใช้น้ำมัน ไปคลุกกับขนมจีบเรานะคะ หรือเกี๊ยวเรียกได้หมดค่ะ วางให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นเราก็จะทำน้ำจิ้มค่ะ พริกจินดา กระเทียมค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำส้มค่ะ นำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ หลังจากปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นเทลงหม้อเลยค่ะ ค่ะ นำไปตั้งไฟค่ะ ค่ะ จากนั้นให้ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ซอสพริกค่ะ รอให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นวางพักไว้ค่ะ ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นก็จะมาห่อเกี๊ยวกันเลยค่ะ ล้างมือสะอาดดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ ตักเกี๊ยวใส่ไปเลยค่ะ เราจะห่อแบบง่ายๆเลยนะคะ ใส่ไส้เยอะๆเลยค่ะ เราจะห่อแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะ ใส่ไส้เยอะๆแบบนี้ ห่อแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใครจะเอาไปทำเป็นขนมจีบก็ได้นะ ไปห่อแบบขนมจีบก็ได้ค่ะ เราก็ใส่ไส้เยอะๆเลยค่ะ ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ จากนั้นนำ เกี๊ยวเราลงไปต้มเลยค่ะ รอจนกว่าเขาจะลอยขึ้นมานะคะ ค่ะ พอเขาลอยขึ้นมาแล้วนะ ให้เราใช้กระชอนกดลงเบาๆนะ รอให้แผ่นเกี๊ยวใสนะคะ ถ้าเขาสุกแล้วแผ่นเกี๊ยวจะใสนะคะ นี่เขายังไม่ใสเลยนะ รอให้ใสค่ะ พอเขาสุกแล้วเขาจะใสแบบนี้นะคะ เขาจะใสแบบนี้ จากนั้นนำขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ แผ่นเกี๊ยวเราก็จะใสแบบนี้ ก็คือสุกแล้วนะคะ นำขึ้นเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นราด น้ำมันกระเทียมเจียวค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้สวยๆแบบนี้ เราก็จะได้ลูกสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมค่ะ ไส้โตๆอย่างนี้เลย ลูกใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดมาก อร่อยมาก หมูชิ้นใหญ่ นุ่ม เกี๊ยวก็นุ่ม น้ำจิ้มรสเด็ด เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เกี๊ยวไส้หมูชิ้นโตๆแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ